วินาทีปลุกสามีไม่ยอมตื่น เป็นคู่รักที่น่ารักมากสำหรับคู่ของบอย พีซเมเกอร์ และภรรยาสาวเจี๊ยบ พิจิตราที่ต้องบอกว่าทั้งคู่มักจะเติมความหวานให้กันอยู่เสมอ ล่าสุดสาวเจี๊ยบเปิดใจผ่านทางรายการคุยแซบโชว์โดยบอกว่าพี่บอยเป็นคนนอนหลับลึกเขาจะนอนช้า เพราะเล่นคอนเสิร์ตเวลานอนก็จะนอนลึกมากบางทีเขาหลับโซฟาเราไปปลุกเขาก็นอนบนห้องปลุกเรานานมากกว่าจะตื่นแต่สาเหตุล่าสุดเขาไปเล่นคอนเสิร์ตที่ต่างจังหวัดนัดเวลาขึ้นเครื่องโทรไปเยอะมากไม่ยอมตื่นเราก็กังวลว่ามีอะไรเกิดขึ้นหรือเปล่าเลยให้โรงแรมเคาะห้องแล้วเปิดประตูเข้าไปคือเขาหลับแต่ไม่ได้เป็นทุกวันเป็นเฉพาะในช่วงที่ทำงานหลายวันติดกันซึ่งนับว่าเป็นปัญหาเรื่องบนเตียงที่ทำให้กังวลเหมือนกันค่ะ